กราบสวัสดีสบายดีเนาะ FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ พบกันมุมเดิมอีกพี่น้อง กะมาเว้าเรื่องเงินเงินทองทองอีกคือเก่าเนาะ มีหลายๆคอมเมนต์เนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าทางประเทศลาวเขาให้รับแลกเงินแบบใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยมาเที่ยวเนาะ ก็คือมันสามารถแลกเงินได้ทั่วไปเนาะ เอาเงินบาทมาแลกได้เงินกีบเนี่ย ตามร้านเล็กๆน้อยๆ ร้านค้าทั่วไปในลาวเนี่ย แล้วก็มีร้านรับแลกเงินเนี่ย ก็คือมันหลายเนาะ คือเพิ่นบอกว่าเดินไปทางไหนก็เจอ หรือว่าเดินไปทางไหนก็เห็น แล้วก็ร้านเล็กๆน้อยๆทั่วไปน่ะ คือรับแลกเบิด รับแลกเงินบาทเบิดเนาะ การเอาเงินบาทไปแลกเงินกีบเนี่ย ก็คือรับแลกเบิดเนาะ เพิ่นบอกว่าปกติบอกว่าระบบการเงินเนี่ย ธนาคารต้องแลกที่ธนาคารเท่านั้นเนาะ การแลกเงินตราเนี่ยต้องแลกที่ธนาคารเท่านั้นเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาแลกร้านข้างนอก เงินก็บ่เข้าธนาคารเนาะ เงินตราก็บ่เข้าธนาคารนั่นเอง เพราะว่าปกติแล้วระบบการเงินเนี่ย อัตราดอกเบี้ย หรือว่าอัตราการแลกเปลี่ยนการซื้อขายเนี่ย ธนาคารเป็นผู้กำหนดออกมาเนาะ แต่ตามที่เห็น เพิ่นบอกว่าตามที่เห็นในประเทศลาวปัจจุบันเนี่ยคือ มันคือร้านค้าทั่วไป หรือว่าประชาชนทั่วไป หรือว่าเอกชนทั่วไปเป็นผู้กำหนดอัตราการแลกเปลี่ยนเงินนั่นเองเนาะ เพราะว่าอย่างที่เห็นธนาคาร อัตราการแลกเปลี่ยนในธนาคาร 1,000 บาทเท่ากับ 380,070,000 กีบเนาะ ปัจจุบัน แต่ร้านข้างนอก ร้านรับแลกเปลี่ยนข้างนอก ร้านค้าทั่วไป 415,000 กีบ ถึง 420,000 กีบนะ ปัจจุบันนี้นะเนาะ ก็ถือว่าเงินกีบมันเฟ้อนะ เงินกีบมันเฟ้อเนี่ย ถ้าธนาคารบ่มีการควบคุมเนาะ เพิ่นก็บอกว่าธนาคารบ่มีการควบคุม มันก็จะเฮ็ดให้การแลกเปลี่ยนเงิน อัตราเงิน หรือว่าค่าของเงินน่ะมันอ่อนค่าลง เพราะว่าอย่างหลายๆประเทศเนาะ หรือยกตัวอย่างประเทศไทย การที่เฮาจะเอาเงินตราต่างประเทศมาแลกเป็นเงินนี่ต้องแลกที่ธนาคารเท่านั้นเนาะ เพราะว่าแลกที่ธนาคารเฮ็ดให้มีการซื้อขาย ธนาคารก็มีเงินตราไว้ขายเนาะ ไว้ขายเมื่อมีคนความต้องการ คนต้องการก็คือสามารถไปแลกเงินที่ธนาคารได้ เฮ็ดให้การหมุนเวียนของเงินน่ะเนาะ เฮ็ดให้การหมุนเวียนของเงินน่ะ มันเป็นระบบเนาะ ถ้าเปิดร้าน ถ้าร้านข้างนอกรับแลก ก็คือเงินตราก็บ่ได้เข้าธนาคารเนาะ เพราะว่าความต้องการเงินตราอย่างปัจจุบันนี้ ความต้องการเงินบาทก็คือมันเพิ่มสูงขึ้นเนาะ เฮ็ดให้เงินกีบอ่อนค่าลงเนาะ ก็คือเฮาจะสังเกตเลยว่า เอาเงินบาทไปแลกอยู่ไสเขาก็รับ เขาก็รับนั่นเอง เพราะว่าเขาต้องการเงินบาทนะ เขาต้องการเงินบาท แต่ก็คือมันมีเหตุปัจจัยหลายๆ มันมีปัจจัยหลายๆ ปัจจัยเนาะ อันนี้ตามบ่าวลาวไปหาข้อมูลมานะ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยเนาะ บ่าวลาวก็บ่ได้เก่งทางเรื่องนี้เนาะ แต่ว่าเว้าตามความเข้าใจว่า บ่าวลาวก็เว้าไปตามที่ไปหาข้อมูลมานั่นเองเนาะ เพราะว่าก็คือปัจจุบันนี้คือแรงงานลาวเฮานะ ช่วงโควิดใหม่ๆ เนาะ กลับบ้านนะ 2-3 แสนคนเนาะ ตามอัตราของทางการออกมาเนาะ ว่าประมาณ 300,000 คน หรืออาจจะหลายกว่านั้นก็อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะ เฮ็ดให้เงินตราเข้าประเทศเฮานี่มันก็หลุดลงเนาะ โดยเฉพาะเงินบาทนี่ เพราะว่าถ้าเป็นปกติคนแรงงานเหล่านี้ส่งเงินแต่ละปีกลับประเทศหลายหลายร้อยล้านเนาะ เข้าประเทศ เฮ็ดให้การหมุนเวียนของเงินเนี่ยคือมันก็ดีนะ แต่มาปัจจุบันนี้เนี่ยคือแรงงานลาวกลับบ้านหลาย แล้วเฮ็ดให้ตกงานเนาะ เฮ็ดให้เงินตราบ่เข้าประเทศ และอีกอย่างเฮาก็ในแต่ละปีละปีเฮาก็ขาดดุลการค้าเนาะ เฮ็ดให้มีแต่เงินไหลออกเนาะ เงินตราไหลออกบ่ไหลเข้านั่นเอง เฮ็ดให้ค่าของเงิน เงินกีบเฮามันก็อ่อนค่าลงเรื่อยๆ เพราะว่าความต้องการเงินตราหลาย และเนาะ เว้าเรื่องธนาคารเนาะ บ่าวลาวก็เข้าใจว่า ถ้าธนาคารเฮาบ่ได้เป็นตัวกำหนด บ่ได้เป็นตัวกำหนดอัตราของเงินน่ะนะ คือในลาวตอนนี้คือมันก็เฮ็ดให้ คือเฮาอยากแลกเท่าใดก็ได้เนาะ แน่นอนว่าถ้าร้านข้างนอกให้หลายกว่า เขาก็แลกร้านข้างนอก เพราะว่าคนลาวเฮาน่ะจะดีใจนะ จะดีใจเวลาเงินกีบมันอ่อนค่าน่ะนะ ส่วนมากจะได้ยินอยู่ประจำ ตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินตลอดว่า เงินบาทแข็งค่า เงินบาทขึ้นเนาะ ภาษาลาวเฮาเอิ้นเงินบาทขึ้น เฮ็ดให้เอาเงินกีบไปแลกแล้วมันหลายๆ เนาะ คนลาวเฮาจะดีใจเนาะ แต่ที่จริงค่าของเงินบาทมันก็ยังปกติคือเก่านะ แต่ค่าของเงินเฮา เงินกีบเฮานะมันอ่อนค่าลงเองเนาะ พี่น้องเนาะ คือคนลาวเฮาจะดีใจเนาะ เพราะว่าเอาไปแลกนะมันจะหลายๆ แหละ เขาจะบ่เข้าไปแลกในธนาคาร เพราะธนาคารให้น้อยนั่นเอง แล้วเขาจะแลกร้านข้างนอกเนาะ เพราะร้านข้างนอกก็มีความต้องการเงินบาท หรือว่าเงินตราต่างประเทศคือกัน อันนี้ก็เฮ็ดให้เงินมันอ่อนค่าลงเรื่อยๆ เนาะ อ่อนค่าลงเรื่อยๆ เพราะว่าธนาคารให้เท่านี้ ร้านข้างนอกให้เท่านี้ และมีการอิหยังพี่น้อง เมื่อความต้องการหลายเนาะ ความต้องการเงินบาทหลาย ก็เฮ็ดให้มีการแข่งกัน มีการแย่งกันเนาะ ร้านนี้ให้หลาย คนก็ไปร้านนี้เนาะ แต่ถ้าจะไปแลกคืนที่นี่ ณ ปัจจุบันนี้ ถ้าจะไปแลกคืน ถ้าจะเอาเงินกีบไปแลกเงินบาทนะ คนก็จะบ่ค่อยฮับแล้ว เพราะว่า เขาต้องการเงินบาทนะเนาะ ถ้าเอาเงินกีบไป อย่างเงินกีบเฮาตอนนี้นะคือมันเฟ้อนะ ความเสถียรหรือว่าความมั่นคงค่าของเงินน่ะนะ มันมีแต่เฟ้อขึ้นเรื่อยๆเนาะ คนก็บ่ค่อยอยากรับแล้ว อย่างพ่อค้าชาวขาย เขาก็ต้องการเงินบาทอยู่แล้วเนาะ เพื่อที่จะนำสินค้าเข้ามาเนาะ ก็คือพอเอาเงินกีบไปแล้วก็บ่ค่อยอยากรับแล้ว อีกอย่าง ถ้าเขาบ่รับนะ คนที่ต้องการ อย่างประชาชน อย่างบ่าวลาว สมมุติว่าบ่าวลาวต้องการเงินบาทเนี่ย เขาบ่รับแล้ว เฮาก็บ่ฮู้จะเฮ็ดแนวใดน่ะนะ เนาะ ก็คือมันก็มีผลกระทบมากๆ ดังนั้นปกติแล้ว มันต้องอัตราการแลกเปลี่ยนมันต้องขึ้นกับธนาคารเท่านั้นเนาะ อันนี้ความเข้าใจบ่าวลาวนะ ว่ามันต้องขึ้นกับธนาคารเท่านั้น เพราะธนาคารมีหน้าที่ซื้อขายเงินเนาะ มีหน้าที่ซื้อขายเงินนั่นเอง ถ้าเฮาผิดพลาดด้านนี้ มันก็เฮ็ดให้เงินเฮานี่มันบ่มีความมั่นคงอย่างปัจจุบันนี้นะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใดเนาะ มันผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละพี่น้อง นับตั้งแต่เฮาสามารถให้มีร้านแลกเปลี่ยนทั่วๆไปนะ ก็คือมันร้านแลกเปลี่ยนเนี่ยมันทั่วประเทศลาวเลย มันอยากแลกทางใดก็ได้เนาะ มันผิดพลาดตั้งแต่นี้แล้ว มันเฮ็ดให้เงินเฮาอ่อนค่าลงเรื่อยๆ เพราะว่าธนาคารบ่ได้เป็นตัวกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนของเงินเนาะ ถ้าธนาคารให้แลกเงินได้แต่เฉพาะธนาคารเนาะ คนก็จะไปแลกแต่ธนาคาร สมมุติว่าถ้ามีเงินบาทมาจะไปแลกเอาเงินกีบก็แลกที่ธนาคาร ธนาคารมีหน้าที่ซื้อขายนั่นเองเนาะ พอคนลาวเฮา สมมุติว่าตัวบ่าวลาวต้องการเงินบาทก็สามารถไปแลกที่ธนาคารได้เนาะ โดยอัตราเท่าใด ขายออกซื้อเข้าเท่าใด ประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้ถ้าเฮาให้แลกตามร้านทั่วไปนี่แน่นอนว่า เงินตราก็บ่เข้าธนาคาร ธนาคารก็ขาดเขินเงินตราอีกนั่นเอง อันนี้ความเข้าใจของบ่าวลาวนะ ถ้าเข้าใจผิดพลาดก็ต้องขอโทษเนาะ มันเป็นแนวนี้เนาะ มันเป็นแนวนี้แหละ ในประเทศลาว ณ ปัจจุบันนี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้กำหนดว่าการที่จะแลกเงินตราก็คือต้องแลกได้ที่ธนาคารเท่านั้น แต่ร้านข้างนอกผัดมีสิทธิ์แลกได้เนาะ ถ้าร้านข้างนอกหลายๆคนก็บ่เข้าธนาคารแน่เนาะ เพราะธนาคารให้น้อยกว่า เพราะว่าคนลาวเฮา ณ ปัจจุบันนี้คนลาวเฮานะ จะดีใจเนาะ ถ้ากำเงินบาทไว้ก็อยากเอาไปแลกเงินกีบนั่นเอง เพราะว่า เพราะคิดว่ามันได้หลายนะ ถ้ามันยังแข็งค่าเรื่อยๆ มันก็บ่ได้มีผลอิหยังเนาะ ถ้าสมมุติว่าเงินบาท ถ้าเงินกีบมันแข็งค่าขึ้นเนาะ อาจจะเป็นคนรวยได้ เจ้าก็อาจจะเป็นคนรวยหลาย เป็นคนมีเงินหลายเนาะ แต่ว่าตามที่บ่าวลาวเห็นน่ะ คือมันมีแต่อ่อนค่าลง มันบ่มีแข็งค่าขึ้นเลยนะ บ่เคยมีในประวัติเลย มีแต่อ่อนค่าลงเรื่อยๆ อ่อนค่าลงเรื่อยๆ ถ้านับไปแต่ช่วงบ่าวลาวอายุ 10 กว่าปีเนาะ 10 กว่าปี จะอยู่ที่ 240,000 250,000 นี่มานี่เกือบ 10 กว่าปีเนาะ เงินกีบเฮาจะบ่หลุดนี้เลยต่อ 1,000 บาทนะ แต่มาปัจจุบันน่ะ ช่วงก่อนโควิดก็เริ่มขยับขึ้นมานะ เริ่ม 260,000 ต่อ 1,000 เริ่ม 270,000 ก่อนที่จะโควิดระบาดก็อยู่ที่ 270,000 กีบ พอโควิดระบาดปุ๊บเนาะ คนลาวหลั่งไหลกันกลับประเทศลาวเนาะ โควิดก็ประมาณ 3 ปี 3 ปี แล้วเฮาบ่ฮู้ว่ามันจะจบลงแบบใดเนาะ ก็คือเงินตราก็บ่ได้เข้าประเทศ ก็เฮ็ดให้เงินกีบเฮาเฟ้อเรื่อยๆ ตอนนี้ เพราะว่ามันก็รวมทั้งเฮามีแต่นำเข้าสินค้าเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีการส่งออก การส่งออกน้อย เว้าง่ายคือการขาดดุลการค้าแหละ ถ้าเฮานำเข้าหลายกว่าส่งออกเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้อัตรา เฮ็ดให้ค่าของเงินเฮานี่ลดลง เพราะว่าความต้องการเงินต่างประเทศหลายขึ้น อย่างเฮานำเข้าจากไทยเนี่ยเนาะ เฮาก็ต้องการเงินบาทไทยหลายขึ้นเนาะ เพราะว่าเพื่อที่เฮาจะเอาเงินบาทไทยเนี่ยไปซื้อสินค้าจากไทยมาขายนั่นเอง และเขาก็บ่ได้ต้องการเงินกีบของลาวเนาะ อย่างนักธุรกิจหรือว่าพ่อค้าชาวขายเฮานั่นเอง มันก็เฮ็ดให้เงินบาทเฮาอ่อนค่าลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างที่เห็น ณ ปัจจุบันนี้นะเนาะ ดังนั้นบ่าวลาวเข้าใจว่าระบบการแลกเงินเนี่ย ธนาคารจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการแลกเปลี่ยนเงินเท่านั้นเนาะ ร้านข้างนอกจะบ่มีสิทธิ์เนาะ เพราะว่าการที่เฮาจะแลกค่าของเงิน อัตราของเงิน การซื้อขายเงินเนี่ย คือธนาคารเป็นผู้กำหนดเท่านั้นเนาะ ถ้าเฮาเดินเกมผิดพลาดอะ มันก็อาจจะเกิดเรื่องอย่างที่เห็นนี่แหละเนาะ เงินบาทก็บ่ได้ เงินต่างประเทศก็บ่ได้เข้าธนาคาร ธนาคารก็บ่ได้มีเงินตราที่จะนำออกมาซื้อขายกับให้แก่ประชาชนเนาะ เพราะว่าประชาชนก็ไปแลกกับร้านทั่วๆ ไปเบิดแล้ว คนที่ได้รับเงินต่างประเทศก็ร้านแลกเปลี่ยนเงินนั่นเอง เพราะว่าเขาก็บ่ได้อยากกำเงินกีบอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเขาก็คิดว่าถ้าลงทุนแล้วมันบ่ได้กำไร ก็บ่มีไผอยากจะลงทุนนะ การลงทุนกับเงินเนี่ย ก็คือเฮาต้องเบิ่งโอกาสเนาะว่ามันจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนเนาะ ถ้าเฮามองเห็นแล้วว่ามันบ่ได้กำไร ก็บ่มีไผอยากลงทุน ก็ไปลงทุนกับเงินที่มันมีความมั่นคงหลายกว่าเนาะ นั่นแหละ อันนี้บ่าวลาวเว้าเข้าใจบ่ทุกคนนะ ถ้าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เว้าไปก็งงไปเนาะ ไปข้อมูลที่ไปหามาก็เริ่มจะเบลอๆ แล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี